สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าทุกคนครับ อย่างที่เราเกริ่นไปเมื่อวานท้ายคลิปครับ ตื่นมาเช้านี้อาจจะเจอผลการแข่งขันที่เป็นใจกับเราก็ได้ครับ และก็เป็นไปตามนั้นลิเวอร์พูลสะดุดเสมอให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์1-1ครับ ไอสเปอร์เนี่ยทำแสบกับเรา และก็ไปทำแสบกับลิเวอร์พูลด้วย ถือว่าดีครับแฟร์ๆค่ำคืนนี้ถึงคิวของเราครับที่จะทำแต้มฉีกลิเวอร์พูลเป็น 3 คะแนน คืนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้จะเจอกับนิวคาสเซิลครับ แข่งในเวลา 4 ทุ่มครึ่ง ไปดูความพร้อมของทีมรักเรากันครับ จะมีปัญหาก็แค่ 2 คนแหละ จอห์นสโตนที่เจ็บอยู่น่าจะลงไม่ได้อยู่แล้วครับ คลายวอลเกอร์ที่ถูกเข็นลงสนามในเกมเจอกับเรอัล มาดริดคิดว่าเกมนี้น่าจะได้พักนะ มันยังมีอีก 3 เกมในพรีเมียร์ลีกครับที่ก็ยังสำคัญอยู่ คลายวอลเกอร์ควรจะทำให้ตัวเองฟิตไปก่อนแหละ ผมคิดว่าเป๊ปน่าจะพักเกมนี้ครับ ส่วนคนอื่นๆไล่ตั้งแต่กองกลางไปจนถึงแนวรุกก็พร้อมทุกตำแหน่งเลยครับ อยู่ที่ว่าเป๊ปจะจัดใครลงสนาม ผมมาดูผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของวูสกอร์เนี่ยถือว่าผิดคาดผมนะ เหมือนพักหลายคนเลยอะ่ะวูสกอร์จัดเอเดซอนเป็นผู้รักษาประตูครับ คู่เซนเตอร์เป็นรูเบนดิอาสกับลาป็อก แบ็คขวาใช้เจ้าคันเซโลแบ็คซ้ายเป็นซินเชนโก้ครับ กองกลาง 3 คนเป็นเฟร์นันดินโยกุนโดกัน แล้วก็เควินเดอบรอยอันนี้มันก็ไม่ใช่ตัวหลักเราอยู่แล้วเนาะเพราะปกติเราจะใช้โรดี้แบร์นาโดเควินเดอบรอยครับก็ต้องรอดูว่าจะเป็นเหมือนที่วูสกอร์คาดหรือเปล่า ส่วน 3 แนวรุกครับเป็นริยาสมาเลราฮิมเซอร์ลิงและก็แจ็ก กรีลิชครับก็ยังมีตัวเลือกอีกเยอะครับทั้งฟิลโฟเดนทั้งกาเบรียลเชซุสต่างก็พร้อมเลยครับ ส่วนความพร้อมของฝั่งทีมเยือนนิวคาสเซิลบ้างครับเกมนี้ก็ยังไม่มีคีแลนทิปเปียกับคาร์ลวิลสัน2คนแหละอีกคนที่ต้องรอเช็คฟิตของฝั่งนิวคาสเซิลก็คือฟาเบียนชาครับที่เจ็บจากเกมล่าสุด ส่วนที่เหลือเนี่ยพร้อมลงสนามหมดครับโจวิลล็อกมิเกลอามิลอนพวกนี้ฟอร์มดีมากนะบรูโน่กิมาไลด้วยครับอลองแซงแม็กซิแมงอันนี้ก็ตัวจี๊ดเลยรวมไปถึงโชลิงตันด้วยครับนิวคาสเซิลชุดนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะโดยสถิติที่ผ่านมาเรือใบเราถือว่าข่มอยู่ค่อนข้างมิดครับแต่นิวคาสเซิลชุดนี้มันเปลี่ยนไปแล้วผมคิดว่าเกมเนี่ยมันน่าจะยากกว่าเดิมแหละแต่ก่อนที่เราชนะ 4-0 5-0 2-0 เกมนี้อาจจะไม่เหมือนเดิมครับแต่ผมก็ยังคิดว่าชนะได้อยู่เราตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาเกมนี้ต้องมีแรงผลักดันมากขึ้นแน่นอนครับเราเหลือถ้วยเดียวแล้วแหละก็คือพรีเมียร์ลีกถ้าเราชนะเกมนี้ผมคิดว่าโอกาสเราเป็นแชมป์เนี่ยมันค่อนข้างใสเลยคิดว่าเกมนี้เรือใบสีฟ้าเราไม่น่าพลาดครับ 4 ทุ่มครึ่งคืนนี้เกาะขอบจอรอดูเลยครับและ 4 ทุ่มครึ่งคืนนี้เรามาเชียร์ทีมรักเรากันครับ ใครอยากร่วมสนุกกีฬาลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับกดไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ